สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งนึงครับ วันนี้ก็วันที่1นะครับผมมกราคมนะครับก็มีกิจกรรมใหม่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมก็ก่อนเริ่มคลิปก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะแล้วเรื่องที่กิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรมตี polling นะก็เป็น polling war นะครับก็เริ่มแต่วันที่1เลย จนถึงนะครับผมวันที่2กุมภาพันธ์นะครับ1เดือนด้วยกันนะ ก็มีด้วยกัน4รอบนะรางวัลรอบที่1เลยแล้วกันนะครับรอบที่1เนี่ยคุณจะได้ส่วนของ Celebration Lucky Bag นะฮะเปิดมาจะได้โซ่คูณ4นะครับแล้วก็สุ่มเงินนะครับ 150,000 ถึง 300,000 นะ แล้วก็มีโอกาสได้รับของอย่างหนึ่งนะก็เป็น ใบกาชาครับสีฟ้าสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับผมรอบ2ก็เหมือนกันนะ ของรางวัลเดียวกันเลยนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือรอบ3นี่ครับมันจะเป็น คูปองนะครับ ตีบวกนะครับอุปกรณ์ Ancient Equipment นะครับตีบวก15เลยนะ1ใบนะ ส่วนรอบที่4เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Celebration Lucky Bag เหมือนเดิมนะ ก็ไปตีแล้วกัน Polling นะครับก็ค้อนจะได้มาจากการทำกิจกรรมนะ ก็มีกิจกรรมให้ทำกันทุกวันเลยนะครับผมก็ไปทำกันได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ รางวัลอื่นๆนะครับ ก็ไล่เรียงลงมานะหลังจากทำ quest กิจกรรมนะครับก็มารับในส่วนของ Mario Sheet ได้นะครับ ต่อมาครับผมกิจกรรมอันนึงครับก็เป็นในส่วนของ First Gift Box นะครับ of 2022 นะ ก็ให้เราเดินไปคุยกับ ในส่วนของ NPC นะ Unskillful Hunter นะ ที่ยืนอยู่ตรงกลางเพลล่านะครับตัวนี้เลยนะฮะ เนี่ยเขาจะเขียนชื่อเขาว่าเนี่ย Celebration Bonus นะครับผมคุยได้เลย Celebration Bonus นะครับ ชายใส่ชุดทักซิโดเนี่ยครับคุยได้เลยนะ เนี่ยเสร็จแล้วจะได้ในส่วนของ Gift Box มาเลยนะฮะ เปิดมาจะได้ของรางวัลนะ ไหนเราไปดูกันอันดับแรกครับไปรับของรางวัลในส่วนของPolling Wall ก่อนนะฮะมันจะได้ Dreaming Sheet มา1ชิ้นนะ ต่อมานะครับเราก็ไปเปิดที่กระเป๋านะฮะแล้วก็ไปดูในส่วนของกล่องนะครับผมสีแดงว่า มันจะ drop ของรางวัลอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ Celebration Bonus นะครับผม เราก็กดเข้ามาที่ในส่วนของกระเป๋านะฮะ ของรางวัลที่ได้รับนะครับจากการเปิดกล่องแดงที่ได้มาจากกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือ เราจะได้ Lucky Coin นะครับ20 ชิ้นนะครับแล้วก็Glittering Rune Stone นะครับ2นะแล้วก็ Glittering Rune Star ดาว2นะครับแล้วก็ ใบกาชานะครับสีแดงแล้วก็ ในส่วนของ Innovation Card นะครับ ก็คือ กาชา ของกาลเวลานะสีส้มนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ได้ชัวร์ๆเลยไม่มีสุ่มนะครับ อ่ะ กิจกรรมที่3นะครับก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของคาฟ้านะครับ Celebration นะครับ ก็ให้ทุกคนครับทำการคุยกับ คาฟ้านะครับที่อยู่ข้างๆในส่วนของ Celebration Bonus เนี่ยนะครับ ไอชายทักซิโดนะเนี่ยชุดคาฟ้าที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคุยได้เลยนะครับ พอเราคุยเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะให้เราทำ quest นะมันจะเป็น Daily Quest 5 วันนะครับ ก็ทำ quest แต่ละวันแล้วก็ได้รับในส่วนของกล่องกิจกรรมนะเดี๋ยวผมมาลองทำให้ดูก่อนแล้วกัน ก็กดคุยนะครับผมเขาจะบอกว่า1 ID นะครับทำได้1ครั้งนะ ทำได้1ตัวละครเท่านั้นด้วยนะครับเราก็กดใช่ไป นะครับ หลังจากที่เรากดเสร็จแล้วนะ เขาก็จะให้เราทำ quest เลยนะครับ ปึ้งโอเคเราก็จะโผล่มาอีกเมืองหนึ่งนะครับผม เราก็กดทำ quest ไปนะครับเป็น quest ที่ทำง่ายๆไม่ยากนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ในส่วนของ b o t e l a Westgate นะฮะ ก็จะมีพวก Willow นะครับ เต็มเลยแล้วก็จะมี NPC อยู่ทางด้านบนนะ ก็อันดับแรกก็คุยกับคาฟ้าก่อนเลยนะครับชื่อว่าเดฟอรี่นะครับก็คุยไป มีหลายตัวเหมือนกันนะก็คุยครบเลยนะครับผม คุยเสร็จเขาก็จะทำ quest นะเหมือนเขาจะให้เราทำการตี monster นะฮะ เดี๋ยวเราก็กดคุยตรงกลางนิดนึง อ่ะเรียบร้อย เนี่ยเสร็จแล้วก็คุยกับ NPC นะครับ เดี๋ยวคุยไปเรื่อยนะฮะก็เดี๋ยวจะได้ของรางวัลเองนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากเลยนะฮะในส่วนของ Kafa Celebration นะครับ ก็มาทำกันได้นะ5วันนะฮะ ทำครบ5วันก็ได้ของรางวัลด้วยเดี๋ยวจะเป็นของรางวัลอะไรเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจบคลิปนี้ผมก็จะทำในส่วนของคลิปสรุปรวมมาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนี่ครับมันจะได้ในส่วนของกล่องมานะครับ รับรางวัลก่อนแล้วกันใน Polling War นะ Testimony นะครับ มา ลองดูกันนี่ครับ Testimony of Time นะครับเปิดมาได้ค้อนมาครับก็ มีโอกาสได้รับเซนนีนะครับ 150,000 นะแล้วก็ พวกใบกาชานะ6ใบนะฮะ แล้วก็มี item อื่นด้วยนะพวกSmooth Rune Stone นะครับ Oracle Dust Oracle Crystal นะครับ พวกการ์ดอธิษฐานนะแล้วก็ Seed of Marcella นะครับ เราก็กดเปิดกันดูแล้วกันว่าจะได้อะไรบ้างนะ ไม่ได้เป็นกล่องรูปฟันอะนะฮะ นี่ครับได้ค้อนได้ใบกาชามาแล้วก็ Oracle Dust มานะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม Kafa Celebration นะครับ เนี่ยตีมาผมก็ได้ Celebration of Bag มาเลยนะ ก็เป็น กระเป๋าที่ผมบอกนะเป็น bag เนี่ยเปิดมาได้เงินเซนนีนะแล้วก็ได้โซ่คูณ4แล้วก็ได้ใบกาชาทั้งหมด3สีเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับ ทุบค้อนในครั้งแรกนะฮะ สุ่มมาได้กาชาแดงมานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมถัดไปกันบ้างนะ กิจกรรมที่4นะครับของวันนี้ก็คือให้เรามาตีในส่วนของ Mimic นะครับ มันจะเป็นกิจกรรม Fun Box นะ ในกิจกรรมนี้ครับเขาจะให้เราตีโอ Fun Box นะครับเป็นกล่อง Mimic นะ เมื่อเราตี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้ในส่วนของกล่องสีเทามานะฮะ นี่ครับมันจะเขียนว่าDusty Chest นะครับผม1ชิ้นนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่ามันให้อะไรบ้างนะแต่อย่างที่บอกนะครับกิจกรรมในส่วนของ Fun Box เนี่ย มันจะแบ่งเป็น2กรณีนะครับก็คือในส่วนของสัปดาห์ที่1นะครับสัปดาห์ที่3เนี่ย เราจะสู้กับ Old Sun Box นะครับก็คือเราได้กล่องสีเทาสัปดาห์ที่2เนี่ยกับสัปดาห์ที่4เนี่ยเราสู้กับ New Fun Box นะครับจะได้เป็นกล่องสีทองมานะส่วนสัปดาห์ที่5เนี่ยจะมีทั้ง New Fun Box กับ Old Fun Box drop มานะ ก็อุปกรณ์หรือของที่ได้รับนะครับก็คือได้ค้อนนะครับเปิดมานะแล้วก็ได้ไฟคอยนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของ กาชานะครับสีส้มนะ30นะครับผม แล้วก็ในส่วนของกล่องสีเทานะครับที่เราเปิดมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสุ่มในส่วนของกาชานะครับ ของปี 2021 ด้วยนะแล้วถ้าเกิดเราเปิด3กล่องนะครับ มันจะได้ไอเทมแน่นอน1ชิ้นก็คือในส่วนของหลังนะหลังนี่คือ status นะครับบวก1แล้วก็ damage นะครับเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับก็เดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะสำหรับในส่วนของ Old Fun Box นะครับผม เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนของรางวัลด้วยนะเรากดรับรางวัลได้นะครับได้ Dimming Sheet มา1กล่องโอเคประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ